สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์นะครับ เป็นครั้งที่ 41 นะครับ อยู่ในบทที่ 12 เช่นเดิมนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของเงินแล้วก็บันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองนะครับ วันนี้เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 149 นะครับ ในหน้านี้นะครับ โจทย์จะให้ลูกนะครับ เขียนแสดงจำนวนเงินนะครับ แบบใช้จุดนั่นเองนะครับ โดยแต่ละข้อนะครับ โจทย์จะบอกจำนวนเงินมา แต่ไม่ได้บอกมาเป็นตัวเลขนะครับ บอกเป็นธนบัตรหรือเป็นเหรียญมานะครับ โดยให้ลูกๆนะครับ รวมก่อนนะครับว่าเงินเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขียนไปครับ เขียนจำนวนเงินแบบใช้จุดออกมานั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ของมาสเตอร์นะครับ มีเหรียญ1เหรียญนะครับ เหรียญในที่นี้นะครับ ข้อที่1นะครับ มีไหมครับ กี่บาทเอ่ยนะครับ ข้อที่ 1 ของมาสเตอร์นะครับ มีเหรียญเท่าไหร่เอ่ยนะครับลองนับดูซินะครับ มองเป็นเหรียญอะไรเอ่ย เหรียญ5 หรือไหมครับ เหรียญ2 บาท หรือเหรียญ50 สตางค์นะครับ หรือเหรียญ25 สตางค์นะครับ ข้อนี้ถ้ามองดีนะครับ มันเป็นเหรียญอะไรครับ เหรียญ2 บาทนั่นเองนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือมีจำนวนเงินอยู่ 2 บาท ดังนั้นถ้าเราจะเขียนไปครับสัญลักษณ์ที่แทนใช้จุดก็จะเป็น 2.00 บาทนะครับ บาทด้านหลังโจทย์เขียนมาให้แล้วนะครับ เราไม่ต้องเขียนต่อเนาะ เขียนแค่ 2.00 บาทนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับมาสเตอร์จะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับ นั่นก็คือในข้อที่ 3 นะครับ ข้อที่ 3 ของมาสเตอร์นะครับเป็นครับ มีจำนวนเงินอยู่เท่าไหร่ครับ จะเห็นได้ว่ามีธนบัตรอะไรครับ ชนิด 100 บาทด้วยใช่ไหมครับ มีธนบัตรชนิด 100 บาท กี่ธนบัตรครับ มีธนบัตรชนิด 100 บาทมีอยู่ 1 2 3 4 นะครับ มีอยู่ 4 ธนบัตรก็จะกลายเป็น 400 ใช่ไหมครับ 400 มีเหรียญ10 อยู่อีก 1 2 3 4 ก็จะกลายเป็น 440 บาท 440 บาทนะครับ บวกเหรียญ2 บาทอีก 1 2 3 4 นะครับ เหรียญ2 บาทเนี่ย 4 เหรียญใช่ไหมครับ 4 เหรียญก็จะกลายเป็น 8 บาทใช่ไหมครับ 8 บาทไปรวมกับ440 บาทก็จะกลายเป็น 400 เท่าไหร่ครับ 40 เท่าไหร่ครับ 448 บาท 448 49 เท่าไหร่ครับ 50 นะครับ 450 แล้วใช่ไหมครับเขียนตั้งไว้ก่อน 450 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นครับ มีเหรียญ50 สตางค์อยู่เท่าไหร่ครับ อยู่ 1 เหรียญ 2 เหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็ 4 เหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญ50 สตางค์เนี่ยครับ 2 เหรียญเนี่ยจะรวมกันนะครับ เป็นเท่าไหร่เอ่ยนะครับ เหรียญ50 สตางค์ 2 เหรียญจะรวมกันเป็น 1 บาทนะครับ ถ้า 4 เหรียญก็จะกลายเป็น 2 บาทนั่นเองนะครับ สรุปข้อที่ 3 นะครับ นั่นก็คือรวมเงินทั้งหมดนะครับ นั่นก็คือมีเงินอยู่ทั้งหมด 400 นะครับ เท่าไหร่ครับ เมื่อกี้450 เท่าไหร่ครับ บวกไปอีก 2 บาทใช่ไหมครับ เมื่อกี้เรารวมแล้วได้ 450 บวกอีก 2 บาทก็จะกลายเป็น 152.00 บาทนั่นเองนะครับดังนั้นข้อที่เหลือนะครับเหลืออีกทั้งหมดเนี่ย3ข้อนะครับก็ให้ลูกๆนะครับกลับไปทำเป็นการบ้านด้วยตนเองนะครับไปดูต่อการบ้านหน้าถัดไปนะครับนั่นก็คือการบ้านในหน้าที่150นั่นเองนะครับไปดูข้อที่4ใหญ่นะครับก็คือเขาบอกว่าเขียนแสดงจำนวนเงินนะครับเป็นบาทแล้วก็เป็นสตางค์นะครับก็คือให้ลูกๆเนี่ยแยกออกมานะครับว่ามันคือกี่บาทแล้วก็กี่สตางค์นะครับรูปที่1นะครับราคาจักรยานนะครับจักรยานคันนี้นะครับมีราคาเท่ากับ 7,000 เท่าไหร่ครับ190 บาทไม่มีเศษสตางค์ใช่ไหมครับเราก็เขียนเฉพาะ จำนวนที่เป็นบาทนะครับ 7,000 นะครับ190 บาทนะครับสตางค์ไม่มีเราก็เขียนไปครับ0 0นั่นเอง นะครับดูต่อข้อที่2นะครับข้อที่2สังเกตว่าเป็นไงครับมีอะไรครับมีผลิตภัณฑ์นะครับมีของชิ้นที่1นะครับซึ่งเป็นอะไรครับ1แถม1นะครับราคาติดอยู่ก็คือ 64.50 บาทนะครับมันก็คือเท่าไหร่ครับ มันก็คือ64 บาทกับ50 สตางค์นั่นเองนะครับสำหรับข้อที่1แล้วก็ข้อที่2นะครับส่วนข้อที่3กับข้อที่4นะครับข้อลูกนะครับไปดูราคามานะครับแล้วก็เขียนเติมลงไปนะครับว่ามันคือกี่บาทกับกี่สตางค์นั่นเองนะครับ ไปดูต่อการบ้านในหน้าที่151นะครับหน้านี้นะครับจะเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเงินนะครับเป็นครับถ้าตัวไหนเป็นครับมีจำนวนเงินมากกว่าเนี่ยให้ใช้สัญลักษณ์เป็นครับติ๊กนะครับติ๊กถูกลงไปนะครับหน้าเป็นครับสัญลักษณ์หน้าจำนวนเงินที่มากกว่านั่นเองนะครับจำไว้ว่าต้องติ๊กไปนะครับหน้าจำนวนเงินที่มากกว่า นะครับไปดูข้อที่1นะครับไปดูข้อมูลที่อยู่ทางฝั่งทางซ้ายมือก่อนนะครับมีธนบัตร500 บาทนะครับแล้วก็มีธนบัตร50 บาทนะครับดังนั้นรวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ รวมกันเป็น550 บาทใช่ไหมครับข้อมูลที่อยู่ทางอะไรครับทางขวามือนะครับรวมกันเป็น 1,000 กับ100 บาทนะครับแสดงว่าเป็นครับฝั่งไหนที่มากกว่ากันครับ ฝั่งไหนเอ่ยฝั่งที่อยู่ทางขวามือนั่นเองนะครับซึ่งมีค่าถึง 1,100 บาทนะครับดังนั้นก็ติ๊กช่องนี้ลงไปนั่นเองนะครับไปดูต่อนะครับในข้อที่4แล้วกันนะครับข้อที่4ของมาสเตอร์นะครับ อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับแต่เรามารวมกันเลยดีกว่านะครับว่ามีจำนวนเงินเท่าไหร่ข้อที่4นะครับฝั่งที่อยู่ทางซ้ายมือตัวนี้นะครับเป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับแล้วก็ฝั่งที่อยู่ทางอะไรครับทางขวามือของมาสเตอร์นะครับเป็นเหรียญที่มีเท่าไหร่ครับ 25 สตางค์นะครับดังนั้นเนี่ยเหรียญ50 สตางค์2เหรียญมีค่าเท่ากับ1บาทใช่ไหมครับดังนั้นเรามารวมกัน ตัวนี้เป็น1บาท2บาท3บาท4บาท5บาท6บาท7บาทแล้วก็เป็น8บาทนั่นเองนะครับเมื่อรวมกันออกมาแล้วมีค่าเท่ากับ8บาทเราก็เขียนไว้ก่อน8บาทใช่ไหมครับ ถัดมาครับข้อมูลที่อยู่ทางขวามือนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์ใช่ไหมครับเหรียญ25 สตางค์เนี่ย4เหรียญจะมีค่าเท่ากับ1บาทใช่ไหมครับเราก็กล่าวทั้งหมด4เหรียญเลยนะครับมีอยู่ทั้งหมด1บาท2บาท3บาทใช่ไหมครับ3บาทตัวนี้เป็น3บาท50 สตางค์กับ50 สตางค์บวกอีก25 สตางค์ก็จะเป็น3บาทกับเท่าไหร่ครับ75 สตางค์นะครับแล้วก็เขียนลงไปนะครับ3บาทกับ75 สตางค์ก็คือ 3.75 นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็นครับข้อมูลที่อยู่ทาง ซ้ายมือนะครับมีค่ามากกว่าข้อมูลที่อยู่ทางขวามือนั่นเองนะครับ ไม่ได้ยากนะครับเหลืออีกกี่ข้อครับ3ข้อนะครับขอให้ลูกนะครับไปทำด้วยตนเองนะครับว่าเป็นครับข้อมูลที่อยู่ทาง ซ้ายหรือทางขวานะครับมีค่ามากกว่ากันนะครับไปดูต่อกันบ้านอีกหน้าหนึ่งนะครับหน้าสุดท้ายของวันนี้เนาะก็คือหน้าที่152นะครับหน้านี้นะครับโจทย์จะให้ลูกๆนะครับเติมอะไรครับคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับหรืออาจจะใช้ไหมครับสัญลักษณ์ก็ได้นะครับถ้ามากกว่าก็จะใช้สัญลักษณ์ประมาณนี้นะครับถ้าน้อยกว่าก็ไหมครับก็จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นครับลูกศรเนี่ยชี้เป้าไปหาอีกตัวหนึ่งนะครับหรือถ้าเท่ากับก็ใช้สัญลักษณ์ขีด2ขีดนั่นเองนะครับไปดูข้อที่1กันเลยดีกว่านะครับข้อที่1 458 บาทกับ75 สตางค์นะครับกับอะไรครับกับ458 บาทกับ25 สตางค์วิธีการเปรียบเทียบนะครับให้ดูจำนวนเงินที่เป็นบาทก่อนตัวนี้458 บาทเท่ากันนะครับตัวนี้ก็458 บาทเท่ากันเมื่อเท่ากันหมดแล้วก็ไปดูจำนวนที่เป็นสตางค์นะครับตัวนี้เป็น75ตัวนี้เป็นเท่าไหร่ครับ25นะครับสรุปก็คือแม่ครับ75 สตางค์เนี่ยมากกว่า25 สตางค์นะครับถ้ามากกว่าปุ๊บเราก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้นั่นเองนะครับแทนสัญลักษณ์มากกว่านะครับ ไปดูต่ออีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือในข้อที่5นะครับข้อที่5ก็คือ 5,004 บาทนะครับกับเท่าไหร่ครับกับ 5,003 บาทเห็นไหมนะครับ 5,004 บาทกับ 5,003 บาทเนี่ยก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปดูจำนวนที่เป็นสตางค์ด้านหลังนะครับเพราะว่าจำนวนที่เป็นบาทเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวไหนมากกว่าน้อยกว่าเนาะตัวที่เป็นสตางค์ด้านหลังเนี่ยต้องมีค่าไหมครับน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับตัวที่ไหมครับมากกว่าก็คือ504 บาทนั่นเองนะครับมากกว่า503 บาทนะครับ ไปดูต่ออีกข้อหนึ่งนะครับนั่นก็คือในข้อที่7นะครับ 6,258 บาทกับ75 สตางค์นะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือ 6,500 เท่าไหร่ครับ 28 บาทนะครับ เปรียบเทียบเฉพาะตัวเลขด้านหน้า ก็ได้เช่นเดิมนะครับ ตัวเลขหน้าก็คือ 6,258 บาท กับ 6,528 บาทนะครับ ก็สังเกตเห็นได้ว่า 6,258 บาทเนี่ยเป็นไงครับ น้อยกว่านั่นเองนะครับ น้อยกว่า 6,528 บาทนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้สัญลักษณ์เครื่องหมายอะไรครับ น้อยกว่าได้เลยนะครับ ส่วนข้ออื่นๆนะครับ ข้อที่เหลือเนี่ยก็เป็นครับ ให้ลูกๆนะครับทำด้วยตนเองนะครับว่า ข้อมูลที่อยู่ทางซ้ายมือนะครับ หรือทางขวามือนะครับ มีค่าไหมครับ มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับวันนี้เนาะมาสเตอร์ก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ